ค่ะวันนี้ททท.สำนักงานตากก็ได้มาที่อีสานใต้ก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีได้มาเชิญชวนผู้ประกอบการกลุ่มนักท่องเที่ยว corporate นะคะที่จะนำกลุ่มคนอุบลราชธานีหรือว่าแล้วก็กลุ่มทางอีสานใต้เดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดตากนะคะโดยเฉพาะทางแพเขื่อนภูมิพลเนี่ยค่ะกิจกรรมล่องแพชาวอุบลค่อนข้างที่จะสนใจ มากๆนะคะที่จะไปเป็นกลุ่มเป็นคณะและอีกเส้นทางหนึ่งก็คือท่องเที่ยวน้ำตกทีลอซูเส้นทางท่องเที่ยวตากนะคะก็ถือว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่คนอุบลใฝ่ฝันอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวสัมผัสความเป็นทะเลหมอกความเป็นขุนเขานะคะนี่เราก็ได้กลุ่มนักท่องเที่ยวหลายคณะทั้งมาจากทางศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีและก็จากสปป.ลาวนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรม
นางนอนแคมปิ้งวิวค่ะโต๊ะหมายเลขหนึ่งทางด้านนี้ยังว่างอยู่นะคะหมายเลขท่านใดสนใจค่ะไปเที่ยว
ส่งเสริมการขาย รถโชว์ที่มาที่จังหวัดอุบลราชธานีในช่วง ของวันนี้ก็คือวันที่
เชียงรายค่ะไปสัมผัสธรรมชาติค่ะ
วันที่
เรียนเชิญทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
เป็นส่วนหนึ่งที่เรากระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้านะคะสิบเก้าที่จะให้คณะ ผู้ประกอบการจากอุบลได้มาพบกับผู้ประกอบการทางจังหวัดตากค่ะ
ตรงนี้ยังว่างนะ
แล้วก็ทริปนี้นะคะที่อีสานใต้ที่อุบลราชธานีเราก็ได้นำผู้ประกอบการชาวเรือชาวแพแพแม่ปิงนะคะแพแม่ปิงรีสอร์ทพามานำเสนอขายให้กับ กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอุบลราชธานีผ่านทางบริษัทนำเที่ยวผ่านกลุ่ม corporate นะคะแล้วก็ได้รับความสนใจจากทางอีสานทางอุบลราชธานีที่อยากจะไปล่องแพเขื่อนภูมิพลนะคะสองคืนสามวันนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยว ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และก็การท่องเที่ยวเชื่อมโยงค่ะ ค่ะวันนี้เราพาทางผู้ประกอบการอุ้มผางฮิลรีสอร์ทลุงผู้กองแดงนะคะมาส่งเสริมการขายที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็เพื่อชวนชวนชาวอุบลราชธานีชาวอีสานใต้เดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภออุ้มผางไปชมความงดงามของน้ำตกทีลอซูซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่ยิ่งใหญ่ที่ชาวอุบลอยากจะไปชมค่ะ วันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากได้นำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว อุ้มผางนะคะเดินทางมานำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวให้กับชาวอีสานใต้นะคะทางจังหวัด ยโสธรนะคะแล้วก็ศรีสะเกษนะคะเดินทางมา เพื่อที่จะเชิญชวนชาวยโสธรชาวศรีสะเกษไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูไปเที่ยวอุ้มผางแล้วก็เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ
กล่าวต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อด้วยกิจกรรม Travel Talk โดยพี่เอื้องนครพงษ์เพิ่มผู้อำนวยการททสำนักงานอุบลราชธานีและพี่สมชายชมพูน้อย